ล่าสุดนี้ทรัมป์ก็คุยกับนายกรัฐมนตรีหญิงของญี่ปุ่นครับ แปลกใจนิดนึงครับอาจารย์ครับว่าทำไมทรัมป์ถึงใช้ท่าทีที่ดูแล้วเนี่ยไม่ได้แข็งกร้าวกับจีนแบบนี้ครับ
ทรัมป์คงยังไม่อยากเปิดศึกกับจีน ก็เลยต้องไปปรามญี่ปุ่นว่าเบาๆหน่อย เพราะถ้าหากเกิดศึกเนี่ยทรัมป์อเมริกาก็ต้องเข้าช่วยญี่ปุ่นอย่างเต็มที่ มันก็จะเผชิญหน้ากับจีนอ่ะ แล้วจีนก็อาจจะเปิดศึกเต็มที่ แต่ว่าถ้ารบกันจริงๆเนี่ยญี่ปุ่นไม่มีทางสู้
อืม อืม
จีนได้เลยฮะถ้าตัวต่อตัวนะสหรัฐต้องช่วย จีนเนี่ยเอาเฉพาะเรือรบก็เหนือกว่าหลายเท่าละสี่ห้าเท่ากำลังทหารก็สองล้านบวก ญี่ปุ่นมีสักสามสี่แสนเท่านั้น ขีปนาวุธของจีนยังมีเพียบ ซึ่งก็อาจจะคันไม้คันมือนะอยากทดลองอาวุธเหมือนกันญี่ปุ่นเองเคยเป็นมหาอำนาจอ่ะแล้วตอนนี้มันด้อยอ่ะเพราะงั้นต้องไม่ยอมต้องแข็งกร้าวการกระทำดังกล่าวก็เท่ายิ่งกับไปยั่วยุจีนหนักขึ้นใช่ไหมนอกจากจะบอกว่า
อืม ยั่วยุ อืม
จะไปช่วยไต้หวันแล้วซึ่งจีนถือว่าข้ามเส้นแดงนะเพราะว่าดินแดนไต้หวันถือว่าเป็นของตัวเอง
ในจังหวัดที่ญี่ปุ่นเองก็ก็เหมือนว่าจะยั่วยุต่อไปครับผมแล้วจีนเองก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับอาจารย์อาจารย์มองว่าความขัดแย้งระหว่างสองชาตินี้มันจะบานปลายไหมครับ
คือถ้าเกาหลีเหนือเกิดจะช่วยจีนนะนะหวังดียิงขีปนาวุธตูมตามไปถล่มญี่ปุ่นหรือไปถูกเรือญี่ปุ่นขึ้นมามันจะเป็นเรื่องแล้วโดยเฉพาะถ้าไปถึงขั้นที่เกาหลีเหนือใช้นิวเคลียร์แล้วโหตอนนี้ไปกันใหญ่หยุดไม่อยู่